สองสาม
สองกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เราเดินทางมาถึงบ้านนะครับจุดที่เรา
บะยาว
จะทำ ส้วมพันปีนะครับแล้วก็เราจะทำธนาคารน้ำใต้ดินครับ บ่อปิดครับณจุดนี้ครับมีน้ำขังน้ำเน่าเสียนะครับ หลังจากเราดำเนินการแล้วเสร็จครับพวกนี้จะไม่มีนะครับ พวกนี้จะแบบไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีน้ำเน่าเสีย ตรงนี้คือบ่อส้วมพันปีที่เราจะดำเนินการนะครับ เราจะดำเนินการแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ยหมายความว่าเป็นส้วมเก่านะครับเราก็จะใช้ขุดนะครับ ด้านข้างนะครับออกมา ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็จะลงหิน นะครับหินที่เราเก็บมาเนี่ยไม่ได้ซื้อนะครับเป็นหินที่เก็บมาจากบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เราจะดำเนินการนะครับซึ่งเป็นไปตาม โครงการนะครับที่เราเสนอนะครับกับ เมื่อเราผ่านโรงเรียนผู้นำนะครับเป็นสุดยอดผู้นำท้องถิ่น วันนี้เราเริ่มดำเนินการครับจุดแรกนะครับร่วมกับผู้นำนะครับท้องถิ่นท้องที่นะครับแล้วก็ประชาชนนะครับเราช่วยกันทำนะครับตรงนี้ สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะดำเนินการนะครับตรงนี้เป็นส้วมพันปีนะครับซึ่งโครงการ ผู้นำ จิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นครับเราได้รับการพิจารณานะครับ ให้ความเห็นชอบนะครับโดยท่านผอ.ดวงพรนะครับแล้วก็ ทางสำนักสามนะคือผอ.นกนะครับว่าให้เราดำเนินการได้ วันนี้ครับเราดำเนินการเป็นบ่อแรกนะครับซึ่ง เราก็ ยืนยันโครงการนะครับทางกับทางท่านผอ.นราธิปว่าโครงการนี้เราจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในโครงการ ผู้นำจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น บ่อ ส้วมพันปีนะครับบ่อแรกที่เราจะเริ่มดำเนินการในวันนี้ครับ มีผู้ร่วมโครงการวันนี้น่าจะประมาณสัก สิบกว่าคนนะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะมาเยอะกว่านี้อีกนะครับเราไม่ได้ใช้งบประมาณครับเราใช้เศษวัสดุจากท้องถิ่นล้วนๆนะครับในการทำส้วมพันปีโปรดติดตามนะครับโครงการ ผู้นำจิตอาสาพัฒนา ชุมชนนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ